สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike ซื้อขายและเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับวันนี้มารีวิวค่าย Benelli นะเป็น TRK 502 นะครับผมพาชมรอบคันกันคันนี้ของแต่งแน่นๆเลยครับ ระบบไฟนี่จัดครบเลยพร้อมปี๊บ3ใบนะ ปี๊บตรงรุ่นเลยนะครับผมของ Benelli นะ มี crash bar ข้างนะครับผม กันล้มมาดูสปอตไลท์ โอ้โห กี่ดวงครับ ซ้ายขวามีครบมีระบบไฟครบนะ มีเสาอากาศให้พร้อมครับผมลูกค้ามีวอลสามารถมาติดได้ นะเครื่องเดินเงียบๆเลยครับ ดูไฟท้ายก็มีนะเนี่ย ท้ายยังมีไฟสามารถปิดได้นะไฟปิดได้หมด ปิดได้หมดครับ มาดูเลขไมล์ ไมล์วิ่ง 10,000 นะครับผม ไปดูข้างหน้าข้างหน้าปิดไฟได้นะ นะ แจ่ม เรียบร้อย ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาเลยสำหรับ Benelli สายเดินทางนะครับผมปี๊บ3ใบครบ พร้อมออกเดินทางนะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมยังไงทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ